อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน อยู่ในตลาดนัดรอมฎอนนะรอมฎอนหมู่นาเกียนนะ มาตามหาหนมถังแตกมินิไม่แน่ใจว่ามีอีกไหม เอาอยู่ตรงนี้อะ
อยู่เนี่ยอยู่นี่
เดินป้านไล่รอบแล้วนี่เรา
อ่ะ
ไม่ตันออกเลยเลย
ไม่ทันโอ้ยวันตั้ง
อ๋อ ตอนนี้เขาสั่งไว้เหรอ มีอีกไหม
มีมีมีเมื่อกี้เอา
มีค่ะกำลังทำ
อ๋อ
ใส่ได้บอกมาเลย
เอาไส้ไส้มะพร้าวก็ได้
โอเค ต้องกินนะ
มะพร้าวมะพร้าวสองชิ้นไปเลย อ
ได้ครับ
มากับ
ืม
เดี๋ยวไปเอา
มากับอยู่จอง Jee Channel มากนะ
อ่า วางพอดีเสียดายหมดนะนี่ เอ่อ ฝอยทองไงไหม
ไปต่อ
เอามะพร้าวนะพอคานะ
โอเคครับ
โอเค
นุ่มไม่ตันตั้งตาดวันนี้
อ๋อ
อันนี้ว่าเปล่าน้ำอ้อมครับ เปล่าอ่อนนะนะ
อืม
ลูกค้าตอบรับดีใต้เปล่า
นี่คือ signature เลยนะ
ครับ ใต้เปล่าจะออกดี
ใช่เปล่าอืม อยู่ในตลาดนัดรอมฎอนนะทุกคน
วันนี้นุ่มออกไม่ทัน
เอ่อถังแตกมินิ อ่า ถังแตกมินินะทำไม่ทัน
<laughs> ไม่ทัน
อืมทำไม่ทันทำไม่ทัน มายืนรอเนาะต้องยืนรอ สองแผ่นสองแผ่น นี่สุกแล้ว
ไม่ได้ยิบได้เลย
อืม
ยานี้เสร็จแล้ว
โอเค
ซึ่งก็ยังก้อย
คือซื้อไปวันก่อนกินร้อย
ก้อยทอง
แค่นี้แม่เมื่อกี้
<laughs> แบ่งนิ่มแบ่งนิ่มวันก่อนซื้อไป
สิบบาทค่ะ
มีเลี้ยวไกมามีเลี้ยวไหม
อันนี้มาปลาหนามองนะ
อืม เอามาเปล่าหนามห้อมไป
สายตุ้มพูดเลยกันเดี๋ยว
โอเคนี่ ยกจากเตา
จากเตาให้เลย
ยกจากเตา อืม อันนี้อะไรน้ำตาลฮะ
น้ำตาลเนี่ย
โอเคนี่ อืมสิบบาทขาดตัว
บาทขาดตัว
ถึงที่ได้ได้เลยครับ
อืมได้หลายอย่างเลยเนี่ย
ได้อย่าง
โอเค
เอาเลยค่ะ
นี่ได้แล้วนะทุกคน อ่าถังแตกมินิ ร้านอะไรนะบังจิ๊บบังจิ๊บ
เล็บ เล็บแมวอยู่ตีน้องไหม
อืม บังจิ๊บเขา เห็นเขาเรียกว่าทำร้อยต้องมาอุดหนุนเลย
อ๋อไม่ใช่มาปลาหนะ
น้อย
อืม
มองนั่นเลยมาเปล่า
การันตีนะทุกคนไม่ไม่ได้โมนะไม่ได้โม
ไม่ได้โบ
ออกไม่ทันวันนี้นุ่มออกไม่ทัน
วันก่อน อ่า วันก่อนซื้อไปแล้ว แบ่งนิ่มมา
โอเค
โอเคทุกคนได้แล้วนะ ไม่อดแล้วตั้งแต่วันนี้
ไม่ออนเลย
<laughs> เกือบไปแล้วเกือบ อืม
แต่งนี่เลยนะจ๊ะ